สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุชาพรรณ มาแก้ว รหัสนิสิต 6210400469 คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเป็นส่วนหนึ่งของรายวิชา Modern Physics รหัสวิชา 01420221 หัวข้อที่ดิฉันได้ก็คือการประยุกต์ใช้สถิติของ Bose-Einstein นั่นเองค่ะ ก่อนอื่นที่จะไปเริ่มการประยุกต์ ก็จะมาขอเกริ่นนำนิดๆหน่อยๆเกี่ยวกับ ความเป็นมาเกี่ยวกับสถิติ Bose-Einstein โดยภาพแรกนะคะ ก็จะเป็นภาพของนักฟิสิกส์ชาวอินเดียที่ชื่อว่าสัตเยนดรานาถโบสนั่นเองนะคะ เขาเนี่ยมีความสนใจเกี่ยวกับควอนตัมเชิงสถิติ ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยได้ส่งการคำนวณควอนตัมเชิงสถิติที่เขาได้คำนวณเนี่ยไปให้กับไอน์สไตน์ และไอน์สไตน์เนี่ยก็ได้นำแนวคิดของโบสเนี่ยมาคิดต่อจนเกิดเป็นสถิติของ Bose-Einstein นั่นเองค่ะ โดยสถิติของ Bose-Einstein เนี่ยจะเป็นการใช้ในการอธิบายกลุ่มของอนุภาคที่มีการสปินเป็นจำนวนเต็ม ซึ่งจะเรียกว่าโบซอนนั่นเองนะคะ แล้วก็อนุภาคเหล่านี้เนี่ยก็จะได้แก่พวกโฟตอน อะตอมของฮีเลียม 4 เป็นต้นค่ะ แล้วก็ต่อไป ในปี 1995 เนี่ย ไอน์สไตน์ก็ได้ทำนายว่า ถ้าหากโบซอนเนี่ยมีจำนวนมากและอยู่ในอุณหภูมิเย็นจัดๆเนี่ย พวกมันก็จะหลอมรวมกันอยู่ในสถานะพลังงานที่ต่ำสุดแล้วเกิดเป็นสถานะขึ้นใหม่นั่นเองค่ะ โดยถ้าเกิดดูจากกราฟนี้นะคะค่ะ จากกราฟนี้นะคะก็จะเห็นได้ว่า มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่จะพบอนุภาคในพลังงานนี้นะคะ ก็เราจะเห็นได้ว่าเนี่ยก็ถ้าเกิดยิ่งพลังงานยิ่งต่ำก็จะยิ่งเจออนุภาคนั่นเองนะคะค่ะ แล้วก็สูตรนี้นะคะก็จะเป็นสูตรเกี่ยวกับการแจกแจงพลังงานของ Bose-Einstein อีกทีค่ะค่ะ ก็จะมาถึงหัวข้อที่ดิฉันทำแล้วนะคะ ก็คือการประยุกต์ใช้สถิติของ Bose-Einstein นั่นเองนะคะ ก็เราจะ นำการประยุกต์ใช้สถิติของ Bose-Einstein เนี่ย ในเรื่องนี้นะคะก็จะเป็นการ ประยุกต์ใช้โดย ของ Bose-Einstein เนี่ยมาใช้เกี่ยวกับการแผ่รังสีของวัตถุดำนั่นเองนะคะ ก็ เรา จะนำการประยุกต์เนี่ยมาเพื่ออธิบายสเปกตรัมของโฟตอนที่ออกมาจากวัตถุดำนั่นเองค่ะ โดยนะคะเราก็ จะกำหนดความหนาแน่น ของพลังงานโฟตอน ก็จะเท่ากับ E คูณด้วย ความหนาแน่นของพลังงานโฟตอนหรือ NE เนี่ย คูณกันแล้วก็ dE เท่ากับ E คูณด้วย GE หารด้วย E ยกกำลัง HF ต่อ KB T ลบ1 dt dE นั่นเองนะคะ โดยข้างล่างเนี่ยเราก็จะเอามาจาก การแจกแจงพลังงานของ Bose-Einstein การแจกแจงพลังงานของ Bose-Einstein เนี่ยสามารถเขียนอีกแบบหนึ่งได้ เป็น เท่ากับ NE นะคะ ส่วนด้วย GE นั่นเอง ทีนี้เราก็เอาค่าของการแจกแจงหรือความน่าจะเป็นของการหาอนุภาค ในสถานะของพลังงานเนี่ย เข้าไปในสูตรความหนาแน่นของพลังงาน ก็เป็นการ แทนสูตรปกติเลยค่ะ ก็แทนเข้าไป เราก็รู้ค่า GE ก็คือความหนาแน่นของสถานะสำหรับโฟตอนแล้วเนี่ยเราก็ ใส่เข้าไปในสมการ ก็จะออกมาเป็น หน้าตาเป็นสมการนี้นั่นเองนะคะ แล้วทีนี้เรามองเนี่ยมันก็ยังเป็น สมการที่ยังดูแบบรกๆอยู่นะคะ เราก็เลย แปลงพลังงานนิดหน่อยโดยใช้สูตรของ พลังงานโฟตอนของพลังก์ก็คือ E เท่ากับ HF มา ใส่ ในสมการ ข้างล่างก็จะเป็น สมการที่ แสดง การแผ่รังสีวัตถุดำที่ใช้สถิติของ Bose-Einstein เนี่ย มาประยุกต์ใช้นั่นเองค่ะ ก็จะได้เป็น ความหนาแน่นของพลังงาน FT เนี่ย เท่ากับ 8 พาย h หารด้วย c กำลัง 3 คูณด้วย f กำลัง 3 ความถี่ หารด้วย e ยกกำลัง hf ต่อ kBT ลบ 1 นั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเรื่องทฤษฎีความร้อนจำเพาะของไอน์สไตน์ โดยปัญหาหนึ่งในยุคนั้นที่ไอน์สไตน์เนี่ยยังมีชีวิตอยู่เนี่ยก็คือปัญหาทฤษฎีความร้อนจำเพาะของไอน์สไตน์นั่นเองนะคะ โดยเราจะรู้ว่าความร้อนจำเพาะ โมลาร์ของสารเนี่ยหรือ C เนี่ยคืออัตราส่วนพลังงาน ความร้อนที่แตกต่างกันที่เพิ่มเข้าไปใน โมลของสารแล้วก็หารด้วย อุณหภูมิ ที่แตกต่างกันเองนั่นเองนะคะ โดย ในตอนนั้นเนี่ยเขาจะ จำลองอะตอม แล้วก็จะมองอะตอมของของแข็งเนี่ยในโครงผลึกเนี่ยยึดกันด้วยพันธะก็คือตามภาพที่ดิฉันวาดไว้ตรงนี้ แล้วพันธะเนี่ยก็จะมองว่า มันสั่นได้มันสปริงได้แล้วอะตอมที่ อยู่ในผลึกเนี่ยเราก็จะมองว่า อนุภาคนั้นเนี่ยติดสปริง ถ้าเกิด เป็นแบบ1มิติเนี่ยก็จะมองง่ายเป็นการสั่นแบบ Harmonic Oscillator แต่พอเป็น3มิติเนี่ยก็ต้องคิดทั้ง3ทิศด้วยนั่นเองค่ะ โดย เราก็จะหา พลังงานเนี่ย ของอะตอมเนี่ยก็จะเท่ากับ E ก็คือพลังงานรวมเท่ากับ K พลังงานจลน์บวกพลังงานศักย์ใช่ไหมคะ1ส่วน2 mv กำลัง2บวกเศษ1ส่วน2 kx กำลัง2แต่พันธะเนี่ยเป็น3มิติ ดังนั้นเราก็ต้องคิดไป อย่างละครึ่ง kt ก็จะเท่ากับ3ส่วน2 kt บวก3ส่วน2 kt ก็จะเท่ากับ E ก็จะเท่ากับ 3 kt นั่นเองนะคะ ต่อ 1 หน่วยอะตอม 1 หน่วยอะตอม แล้ว เราเนี่ยก็นำไปคูณกับโมลก็จะได้เป็นดังสมการนี้ขึ้นมาค่ะ U เท่ากับ 3RT นั่นเอง ต่อไป พอ เราหา U ก็คือพลังงานความร้อนเนี่ยเท่ากับ 3 RT เสร็จแล้วเนี่ยเราก็นำ พลังงานรวมเนี่ยมา ใส่ในกับความร้อนจำเพาะของโมลาร์ก็จะได้เป็น 3R ออกมานะคะ ซึ่ง 3R เนี่ยเป็นการบ่งบอกอย่างไร ก็คือเขา ในตอนนั้นเนี่ยเขาคาดหวังว่าความร้อนจำเพาะเนี่ย ควรจะมี ค่า ความร้อนจำเพาะที่คงที่ ไม่เปลี่ยนแปลงตามชนิดของแข็ง ซึ่ง เมื่อ เราดูจากกราฟเนี่ย เมื่ออุณหภูมิสูงเนี่ย ก็จะเป็นไปตามการพิสูจน์ที่ได้พิสูจน์ไปข้างต้น แต่พอแล้วก็ไม่ขึ้นกับชนิด ของวัตถุนะคะ แต่พอเราไปดูที่อุณหภูมิต่ำๆหรือติดลบเนี่ย ก็ปรากฏว่า ความร้อนจำเพาะเนี่ยเปลี่ยน มันไม่เท่ากันทุกชนิดแหละ ดังนั้นเขาก็เลยคิดต่อว่า อ้าว แล้วจะอธิบายยังไงต่อเมื่อความร้อนจำเพาะเนี่ยมันคงที่แค่อุณหภูมิสูงเท่านั้น ดังนั้นไอน์สไตน์เนี่ยก็เลย เข้ามาช่วยค่ะ โดยเขาเนี่ยก็เข้ามา ช่วยในการอธิบายโดยวิธีการที่เขาอธิบายเนี่ย ก็อันดับแรกก็คือพลังงานของ Harmonic Oscillator เนี่ย คือพลังงานศักย์ก็คือ1ส่วน2 kx กำลัง2 แต่ระดับพลังงานจริงๆเนี่ยเขา ได้ เอาสมการของแพลงค์เนี่ยมาช่วยในการอธิบายด้วยนั่นเอง โดยสมการของแพลงค์เนี่ยมันก็ สามารถเชื่อมโยง ในเรื่องกับเกี่ยวกับของแข็งได้ด้วยนั่นเองนะคะ โดยแพลงค์เนี่ยจะกล่าวว่า ใน วัสดุนั้นๆเนี่ยจะมี oscillator มีระดับพลังงาน ห่างเท่ากัน แล้วก็ ระดับ ห่างเท่ากับพลังงานที่เท่ากันเนี้ยเนี่ยก็จะเท่ากับ พลังงานโฟตอนเท่ากับ hf หรือ หนังสือบางเล่มก็จะเขียนว่า h bar omega นั่นเองนะคะ ก็ตามสูตรนี้นี่คือ E ก็คือนี่ h bar omega นั่นเอง แล้วก็ พลังงานเนี่ยที่อยู่ในของแข็งเนี่ยรังสีก็จะดูดพลังงานแล้วก็ดูดกลืนทุกๆชั้น HF จึงทำให้ ไอเดีย ของแพลงค์เนี่ยทำให้อธิบายการเกิดรังสีของวัตถุดำได้นั่นเอง แล้วก็ยังนำมาใช้ ในการมองว่า ของแข็งเนี่ยก็น่าจะมีระดับพลังงานเป็นแบบนั้นเหมือนกัน โดยเราเนี่ยก็จะใช้ อันนี้นะคะก็คือ สถิติ การกระจายของ Bose-Einstein เนี่ยเข้ามา ช่วยด้วยในแบบดั้งเดิม โดยที่จะกล่าวว่าถ้า อนุภาคที่อยู่ในสถานะพื้นหรือสถานะต่ำๆเนี่ยก็ จะมีพลังงานมากนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นทฤษฎีแบบดั้งเดิมนะคะ แล้ว คราวนี้เนี่ยเราก็จะพิจารณา E ที่เป็นพลังงานควอนตัมออซิลเล เตอร์ใน 1 มิติโดยเฉลี่ยก็คือ จะเป็น สูตรนี้นี่เอง E เท่ากับ h bar omega หารด้วย E h omega ขีด หาร kBT แล้วก็ลบ1นั่นเองนะคะ แล้วต่อไปนะคะเขาก็ได้ สมมติฐานว่า อะตอมทุกตัวเนี่ย สั่นเป็นอิสระ ต่างกัน การสั่นของพันธะอิสระ สั่นเป็นแบบโอเมก้าแยกกันเลย คือทุกทีมันจะ พันธะ มันจะติดติดกันใช่ไหมคะ มันก็จะมีการสั่นแบบแยกกันไปเลย ก็คือการสั่นแบบ อิสระไม่ติดกันนั่นเอง ดังนั้นโอเมก้าเนี่ยก็จะให้พันธะอยู่ในรูปของอุณหภูมิ ที่เทียบเท่าที่เรียกว่า เป็นทฤษฎีที่เรียกว่าเป็นอุณหภูมิของไอน์สไตน์นั่นเอง โดย h bar โอเมก้าเท่ากับ kBTH นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นภาพเนี่ยที่ เรา ได้ พิสูจน์ มาจากหน้านี้เนี่ย ก็จะออกมาเป็นภาพนี้โดย อันนี้จะเป็น ความร้อนจำเพาะของไอน์สไตน์ที่ ได้พอดีกับ ข้อมูลของกราฟ เพชรเลยนะคะ ก็ พอเอามาคิดเนี่ยปรากฏว่า กราฟที่ อนุภาคเนี่ยอยู่ที่อุณหภูมิต่ำจัดๆเนี่ย กับ สมการที่เขาคิดได้มาเนี่ยพอเอามาพลอตกราฟปรากฏว่ามัน ทับกันพอดีเลยทำให้ในยุคนั้นเนี่ย ความร้อนจำเพาะ ของไอน์สไตน์เนี่ยจึง เป็นยุคที่แบบเหลือเชื่อตื่นเต้นน่าตื่นใจมาก ก็ เป็นตัวหนึ่งที่เป็นทฤษฎีหนึ่งที่ทำให้ไอน์สไตน์เนี่ย ได้ โด่งดังขึ้นมาแต่ก็อาจจะยังไม่ได้โด่งดังภายในปีนั้น เลย แต่ก็เป็น ทฤษฎีหนึ่งที่เขาคิดมาแล้วก็ทำให้เขาโด่งดังนั่นเองนะคะ ก็ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ